และเมื่อได้เห็นความหลากหลายของของใช้เครื่องแต่งกายสำหรับสัตว์เลี้ยงไปแล้ว พี่ชาญชัยก็ยังจะพาแนนไปดูเบื้องหลังของการผลิตเสื้อผ้า ที่เรียกได้ว่ามีกระบวนการคิดออกแบบสร้างสรรค์เสื้อผ้าขึ้นมานั้น ไม่ต่างจากแฟชั่นเสื้อผ้าคนเลยล่ะค่ะ
ครับเชิญเลยครับ
ตอนนี้นะคะพี่เขาพาแนนมาดูเบื้องหลังของการออกแบบเสื้อผ้าสำหรับสัตว์เลี้ยงค่ะ เข้ามานี่ก็จะเห็นว่ามีพี่ๆเขาทำงานอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ ก็จะมีแบบต่างๆมากมายรวมถึงเนื้อผ้าต่างๆจำนวนมากค่ะ คือห้องนี้จะเป็นห้องสำหรับดีไซน์เฉพาะ
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
ก็สำหรับ
ดีไซน์อะไรบ้าง
ทุกอย่างอะเสื้อผ้ากระเป๋าที่นอนรองเท้าสิ่งที่เราทำอยู่ที่เนี่ยก็คือจะต้องออกมาจากตรงนี้ก่อน
ค่ะ ค่ะ อืม
เริ่มเลยเนี่ยก็คือมานั่งดูสีก่อนแล้วก็ดูที่เป็นของคนจริงๆอะค่ะดูแม้กระทั่งในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ต้องออกไปสถานที่จริงด้วย
ค่ะ อ๋อ
แบรนด์ของคนจริงๆด้วยว่าตอนนี้เขาทำอะไร
ค่ะ
ดูข้อมูลทั้งหมดมาแล้วก็มันอาจจะต้องคำนึงถึงว่าสายพันธุ์ไหนสรีระเขาเป็นยังไงซึ่งแต่ละตัวเขาก็แตกต่างกันเนาะ
อืม ค่ะ
เมื่อทำการออกแบบได้แล้วนะคะ ก็จะทำการเลือกผ้า แล้วก็ทดสอบการตัดเย็บ พอได้สัดส่วนมาตรฐานนะคะ ก็จะส่งแบบไปตัดเย็บชุดจริงที่ห้องนี้ค่ะ ซึ่งการตัดเย็บนี้นะคะ จะมีพี่ๆพนักงานเย็บผ้าหลายสิบชีวิต จะแบ่งการตัดเย็บชิ้นงานกันออกเป็นส่วนๆค่ะ ก่อนที่จะนำมาประกอบกัน กลายเป็นเสื้อผ้าชุดเดียวกันแบบนี้ค่ะ
แล้วชุดนี้นะคะไม่ใช่เป็นชุดของสุนัขหรือว่าของแมวค่ะแต่เป็นของกระต่ายค่ะนี่จะเป็นชุดแบบขนาดเล็กๆนะคะแบบน่ารักน่ารักสีหวานๆค่ะ
การตัดเสื้อผ้านั้นนะคะ ฝั่งเอเชียบ้านเรานั้นก็จะเน้นเสื้อผ้าที่มีสีสันฉูดฉาด ออกแนวแฟชั่นซะมากกว่าค่ะ ส่วนฝั่งทวีปเมืองหนาวนั้นนะคะ ก็จะนิยมเสื้อผ้าโทนสีมืดๆ ไม่ฉูดฉาด ซึ่งก็จะใช้ในด้านประโยชน์ทั้งกันฝน กันหนาว กันหิมะ ลักษณะของเสื้อผ้านี้ก็จะมีเนื้อหนาๆ เพื่อให้ร่างกายนั้นอบอุ่นค่ะ
นี่เป็นเสื้อของสุนัขอีกแบบนึงค่ะเป็นเสื้อกันหนาวนะคะที่เป็นแบบตัวใหญ่มากสำหรับสุนัขสายพันธุ์แบบขนาดใหญ่อะค่ะคือ ถ้าไม่บอกว่าเป็นของเสื้อสุนัขนี่คิดว่าเป็นเสื้อกันหนาวคนนะคะนี่ คือใส่ได้เลยอะยังเหลืออีก <laughs> ตัวใหญ่มาก
และก็ยังมีเสื้อผ้าบางประเภทของสุนัขนะคะ ที่ไม่ได้ผลิตขึ้นมาเพื่อแฟชั่นและความสวยงาม แต่จะใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ของสุนัขทหาร อย่างชุดที่ใช้เป็นส่วนหนึ่งกับการกระโดดร่มชูชีพ และก็ยังมีเสื้อเกราะ โดยเสื้อเกราะนี้นะคะ ก็จะใช้สวมใส่ให้สำหรับสุนัขนักรบ ที่จะต้องเข้าไปทำงานในพื้นที่เสี่ยงอันตราย สำหรับสุนัขทหารไทยนี้นะคะ คนไทยก็ได้คิดค้นผลิตจากวัสดุไหมไทยนี่แหละค่ะ
แล้วมูลค่าเครื่องแต่งกายหรือว่าเสื้อผ้าสำหรับสัตว์เลี้ยงเนี่ยค่ะมันมีมูลค่ายังไงคะในตลาดในปัจจุบัน
ถ้าในตลาดปัจจุบันเอาเฉพาะในบ้านเราก่อนเนี่ยในบ้านเราเนี่ยตัวถ้าเป็นเสื้อผ้าจริงๆเนี่ยมันยังอยู่หลักไม่ถึง100
ค่ะ
ล้านหรอกอยู่ประมาณสัก60
ค่ะ
ล้านประมาณนั้น
อืมต่อปีเหรอคะ
นะครับ ครับต่อปีครับแต่ว่าถ้าในต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
ปริมาณมันจะเยอะมากเพราะว่าในยุโรปอย่างที่เรารู้กันว่าเขาต้องการเสื้อผ้าในช่วงฤดูหนาวมากๆเลย
อืม อืม
นะครับ
ค่ะเสื้อผ้าจึงถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ
ที่สำคัญแล้วก็มีประโยชน์ต่อน้องหมาแล้วก็เจ้าของด้วยครับ
ค่ะ
และจากเรื่องแฟชั่นของสวยๆ งามๆนะคะ มาต่อกันด้วยเรื่องของการศึกษาหาความรู้บ้างค่ะ ที่ไม่เพียงแค่คนจะต้องเข้าโรงเรียนเรียนหนังสือกัน แต่สัตว์เลี้ยงอย่างสุนัขบางตัว ก็ต้องไปโรงเรียนกับเขาด้วยค่ะ
ที่นี่คือ Dog Sport Club ค่ะ ซึ่งเป็นแหล่งที่รวบรวมความสุขและความบันเทิงให้สำหรับสุนัขนะคะ และที่สำคัญค่ะ ที่นี่นะคะก็ยังเป็นโรงเรียนที่เรียกได้ว่าสามารถสอนหรือว่าเพิ่มทักษะความสามารถให้สำหรับสุนัขได้เรียนรู้กันที่นี่ค่ะ
เราจะออกคำสั่งพร้อมกับการก้าวเท้านะคะ
ที่ Dog Sport Club แห่งเนี้ยค่ะสอนอะไรให้กับสุนัขบ้างอะคะ
ค่ะ คือหลักๆแล้วเนี่ยเราจะประเมินตามความต้องการของผู้ปกครองก่อนนะคะว่าผู้ปกครองเนี่ยมีอะไรที่ให้ต้องการให้ทางโรงเรียนช่วย
ค่ะ ค่ะ
นะคะเช่นน้องหมาไม่มีระเบียบวินัยนะคะแล้วก็มีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายหรือว่าน้องมีปัญหาเรื่องของพฤติกรรมที่ต้องการอยากให้ปรับหรือแก้ไข
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยการเรียนของเราเนี่ยเราก็จะมุ่งเน้นให้ผู้ปกครองเนี่ยสามารถที่จะสื่อสารกับสุนัขได้เป็นภาษาเดียวกัน
ค่ะ
นะคะสามารถที่จะกลับไปแล้วเนี่ยคุยกับน้องหมารู้เรื่องนะคะสั่งให้เข้ากรงได้สั่งให้คอยก่อนทานอาหารได้นะคะ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ถ้าสุนัขตัวไหนมีทักษะความสามารถพิเศษ ฉลาดแสนรู้จนน่ารักโดนใจ หรือบางตัวสามารถทำงานร่วมกับคนได้ ก็จะกลายมาเป็นดาราเป็นนักแสดง เล่นละครถ่ายแบบถ่าย MV กันมากมายค่ะ บางตัวนั้นกลายเป็นน้องหมาเซเลบไปโดยปริยายค่ะ
โชว์ได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะอ่ะปะครับปรับพี่นัทไปลูก
เอาละคะ นี่ค่ะ
โดยการเรียนนี้นะคะจะเริ่มจากให้บรรดาเจ้าของสุนัขมาเรียนรู้การใช้สัญญาณมือสั่งสุนัขของตนเองก่อนค่ะ
มอง โอเคค่ะ
หลังจากที่เจ้าของได้ฝึกปฏิบัติสัญญาณมือจนจำได้คล่องแคล่วแล้วนะคะ ก็จะนำเอาคำสั่งเหล่านี้ไปใช้สื่อสารกับสุนัขของพวกเขาค่ะ อย่างเช่นคำสั่งชิด เรียกสุนัข หรือจะขอมือแบบ Give me five สุนัขก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ
มีไฟ
ตรงนี้
หรือแม้แต่จะเป็นคำสั่งพิเศษนะคะ เช่นให้สุนัขแกล้งตาย
โอ้โห มือให้ คือเก่งมากเลยค่ะคือนี่เหมือนเรียนนี่ผ่านขั้นที่แบบว่าฝึกนะคะเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยได้เรียนรู้ความสามารถต่างๆได้
ครูบอกนะคะว่าการส่งสุนัขเข้ามาเรียนในโรงเรียนนี้ก็เหมือนกับว่าเขาจะได้รับความรู้ แล้วก็ได้รู้จักการเข้าสังคม รวมไปถึงเจ้าของเองก็จะได้เรียนรู้พฤติกรรมของสุนัขไปในตัวด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
เจ้าตัวนี้นะคะคือมีความสามารถเลยที่แบบว่าคือบอกให้ทำอะไรก็ทำค่ะอย่างกรณีนี้ก็คือจะเป็นแบบว่าให้ลอดห่วงอะค่ะลอดห่วงลอดขานี่ทำได้หมด
โรงเรียนแห่งนี้นะคะ นอกจากจะมีห้องเรียนเป็นหลักสูตรวิชาต่างๆ ให้น้องหมาได้ร่ำเรียนกันแล้วนะคะ ที่นี่ก็ยังเป็นสถานที่ที่ให้ความเพลิดเพลินความสนุกสนานกับสุนัขอีกด้วยล่ะค่ะ
นี่ เวลาสุนัขอยู่กับน้ำนี่เขาน่าจะชอบค่ะ โอ้ยเจอน้ำมันกระโดดลงเลยมาม่ามานี่ มาม่ามาลงมาลงมา
ไม่เพียงเท่านั้นยังมีสถานที่ที่ให้สำหรับสุนัขนั้นได้มาออกกำลังกาย หรือแม้แต่การเข้าฟิตเนสแบบนี้ค่ะ
อย่างคนเรานี่ถ้าจะออกกำลังกายนะคะก็ต้องมีการไปเข้าแบบฟิตเนสค่ะไปวิ่งนะคะนี่สุนัขก็เหมือนกัน
โห ไม่น่าเชื่อนะคะว่าคนเราจะให้ความใส่ใจสุนัขสัตว์เลี้ยงของตนเองได้มากขนาดนี้ เรียกได้ว่าคนมีกิจกรรมอะไร สุนัขเองก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ
หลังจากที่สุนัขนะคะได้ร่ำเรียนจนจบหลักสูตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสุดท้ายแล้วก็จะมีเป็นพิธีรับประกาศนียบัตรนะคะเหมือนถ้าเป็นคนเรานะคะเข้าโรงเรียนเรียนจบก็จะมีการรับปริญญาไม่ต่างกันเลยค่ะ
โดยปัจจุบันนี้นะคะก็ยังมีธุรกิจเพื่อสัตว์เลี้ยงอีกมากมายค่ะ ที่เข้ามาสร้างความสุขความบันเทิงใจนะคะ ให้กับคนเลี้ยงสัตว์แล้วก็สัตว์เลี้ยง หรือแม้แต่บริการแท็กซี่สำหรับสัตว์เลี้ยงก็มีค่ะ และจากบริการสุดหรูนะคะ ช่วงหน้าแนนจะพาไปพบกับบริการทางด้านสุขภาพกันบ้างค่ะ จะเป็นอย่างไรติดตามกันช่วงหน้านะคะ
ในกล่องนี้นะคะก็คือฝังลงไปตามบริเวณตามจุดที่คุณหมอกำหนดเอาไว้อะค่ะ